พรานเฒ่าเล่าเรื่อง ตอนที่แปด ผจญสมิงกองกอย ประพันธ์โดย อคิลา สายลมยามบ่ายคอย พัดเอื่อยเอื่อยกระทบร่างของร่างทุกคนในคณะ ขณะที่กำลังเอนกายพักกันในยามบ่าย หนึ่งในคณะลาดตระเวนตำรวจชายแดน ได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นผู้ใหญ่เป็นที่เรียบร้อย ทว่าเขายังนอนโทรมเพราะพิษไข้ป่า เมื่อสอบถามทางคณะตำรวจชายแดน ก็คิดว่าถ้าได้พักอีกสักวัน อาการก็น่าจะดีขึ้นตามลำดับ ผมตรวจอาการของผู้ใหญ่ดูแล้วนะครับ แกน่าจะโดนไข้ดอกสักเล่นงาน แต่ผมให้ยาควินินผสมกับน้ำมะนาวให้กินไปเรียบร้อย อาการของผู้ใหญ่น่าจะดีขึ้นตามลำดับครับ หนึ่งในคณะตำรวจตระเวนชายแดน เอ่ยขึ้น ในขณะที่ทุกคนนั่งสนทนากันอยู่ ผันก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาทางอีกฝั่งฟาก สะท้อนหุบเขาและแนวเขา เสียงนกกระพือปีกดังตามมาผ่านเสมือนป่าแตก จนทำให้ผู้ใหญ่แห่งหมู่บ้านดงกะเลียงตกใจ สะดุ้งจนตัวโยน ในขณะที่หลับพักเอาแรงอยู่ สงสัยพานจะผือจะได้อาหารมื้อเย็นให้พวกเราแล้วละข้าว่า พรานเฒ่าโยเอ่ยขึ้นมา พักผ่อนต่อเถอะครับผู้ใหญ่ น่าจะเป็นเสียงของปืนพานจะพือ เราคงมีเสบียงตุนไว้สำหรับการเดินทางมื้อถัดไป คุณณะเอ่ยขึ้นผางเอาน้ำในกระติกน้ำสนามของเขา ยื่นให้จิบ ขอบใจในน้ำใจคุณมาก คุณนะ ผู้ใหญ่เอ่ยออกมาเบาๆ ไม่เป็นไรครับ ยังไงเราก็ร่วมหัวจมท้ายด้วยกันมาแล้ว จะให้ผมปล่อยให้ผู้ใหญ่เป็นอะไรไปได้อย่างไร คุณนะตอบไปด้วยน้ำเสียงที่จริงใจ ดวงตะวันนั้นเริ่มบ่ายคอย สับสำเนียงในป่า บ่งบอกว่าใกล้เวลาที่จะมืดค่ำเต็มที การจัดแจงทำที่พักและซ่อมแซมพื้นที่นั้น เป็นหน้าที่ของคุณนะและชุดลาดตระเวนตำรวจชายแดนทั้งสี่ ที่เข้ามาสนธิกำลัง ในช่วงสายของวันนี้ พวกเขาได้ทำการกางเต็นท์สนามให้กับชาวคณะทุกคน ภายในคืนนี้ เสียงลำธารที่ไหลข้างแคมป์ดังละคนกับเสียงกองฟืนที่พรานเฒ่าโยได้ก่อขึ้น ในขณะที่ทุกคน กำลังสารวนกับสิ่งที่ตนเองกำลังทำอยู่นั้น พันก็มีเสียงเดินสวบสาบ ดังแว่วมาจากราวป่าที่ไม่ไกลจากแคมป์ที่พักมากนัก เมื่อคุณณได้ยินเสียงดังนั้น พันคว้าปืนลูกซองแฝดที่อยู่ข้างกายประทับบาเล็งไปทางต้นเสียงทันที โวโวโวใจเย็นคุณนะนี่ผมเองครับผานจะผือตะโกนออกไปขณะที่บนบ่าแบกล่างเจ้าหมูป่าตัวโทนอยู่บนบ่า นี่มาช่วยผมทีครับไอ้โทนตัวนี้มันหนักมากจะลากมาก็กลัวเนื้อมันช้ำ ทุกคนเมื่อเห็นดังนั้นก็รีบวิ่งไปช่วยพานจะผืออุ้มหมูป่าตัวนั้นมา แล้วก็ทำการชำแหละแบ่งเนื้อออกเป็นส่วนๆ ส่วนหนึ่งไว้เป็นเสบียงในมื้อต่อไป อีกส่วนหนึ่งก็นำมาย่างและทำต้มยำกินกับข้าวที่หุงจากกระบอกไม้ไผ่ ผู้ใหญ่ดูอาการน่าจะดีขึ้นมาแล้วในเวลานี้ จากการตรวจสอบของคณะตำรวจตระเวนชายแดน
ผมตรวจดูอาการล่าสุด นี่ไข้ของผู้ใหญ่ลดลงเกือบเป็นปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวลุกขึ้นมากินข้าวกินปลาซะก่อน แล้วค่อยนอนพัก
หนึ่งในคณะตำรวจชายแดนเปยขึ้นแล้วมือค้ำทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี เศษอาหารที่เหลือทุกคนต่างพากันขุดหลุมกบฝังเป็นที่เรียบร้อย เพื่อไม่ให้บรรดามดงาน มันบุกเข้ามาภายในช่วงที่เราพักผ่อนกันอยู่ การคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์เดินป่า ของพรานเก่าอย่างพรานเฒ่าอยู่พร้อมเหล้าป่า ที่ชาวคณะนั้นติดมาด้วย มันทำให้เกิดความผ่อนคลาย หลังจากที่ชาวคณะได้เจออาถรรพ์ป่าหรือเรื่องหลายๆที่ได้ผจญกันมา โดยที่ทุกคนในคณะ มิได้คาดคิดเลยว่า กำลังมีบางอย่างที่ผิดปกติมันกำลังคืบคลานใกล้เข้ามา ภายในค่ำคืนนี้ มันก็เป็นอย่างที่กระผมเล่าให้พวกนายตำรวจได้ฟังกันล่ะครับ ในป่ามันมีสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นอยู่อีกเยอะ ขอให้พวกท่าน จงอย่าไปทำอะไรไม่ดีขณะที่อยู่ในป่า วิญญาณภูตผีภูตภัย มันก็วนเวียนอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละครับ ถ้าพวกท่าน ไปเจอไอ้ตัวที่มันลิดหน่อยก็แล้วไป อาจจะรอดออกมาได้ แต่ถ้า ไปเจอไอ้พวกที่มันเป็นหัวหน้าภูตผีละก็ เห็นที จะต้องรับมือกันหนักเลยล่ะครับ พานเท่าเล่าออกมาเสียงเรียบ ขณะที่คณะลาดตระเวนทั้งสี่นายนั้น นั่งฟังด้วยความสงบนิ่ง แต่สีหน้าและแววตา ดูเสมือนว่า หนึ่งในสี่คนนั้น มีท่าทางจะไม่ค่อยเชื่อและสนใจ ในสิ่งที่พานเฒ่าโยได้เล่าให้ฟัง มันดูเหมือนเป็นเรื่องเหลือเชื่อนะครับท่าน แต่ท่านฟังไว้ ก็ไม่ได้เสียหลาย งั้นเดี๋ยวก็ผมขอตัวไปไล่คาถาทำเขตแดนป้องกันสัตว์ร้าย และพวกภูตผีภูตภัย แล้วก็ จะไปดูอาการของพ่อผู้ใหญ่สักหน่อยด้วย พานเฒ่าเอ่ยออกมา คณะลาดตระเวนทั้งสี่นาย ได้ฟังดังนั้นก็เผยยิ้มน้อยออกมา เสมือนจะไม่เชื่อ ในเรื่องคาถาอาคมที่แกว่า ผานเท่าโย เห็นโดยหางตา แต่ทว่า ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร เพราะทำนองพวกไม่ป่าก็เป็นอย่างนี้ จะออกเป็นห่วงเสียด้วยซ้ำ คุณนะ ได้ฟังการสนทนา ระหว่างที่เขาได้ทำการทำความสะอาดตรวจสอบอาวุธปืนประจำกายอยู่ พวกคุณฟังเท่าโยเขาไว้หน่อยก็ดีนะครับ ผมว่าแกน่ะเจอมาหมดแล้วภายในป่าตะเข็บชายแดน ยิ่งดงสมิงดำแถบนี้แล้วด้วย อาถรรพ์มันเยอะนะครับเชื่อผมเถอะ คุณนะพูดขึ้นขณะที่มือนั้นก็ยังคงตรวจตาอาวุธอยู่
ก็ใช่ว่าผมจะไม่เชื่อแกนะครับพี่นะ แต่มันก็อย่างว่าล่ะครับ พวกผมเคยฝึกแต่อยู่ภายในค่าย ก็ได้พึ่งออกมาลาดตระเวนเป็นครั้งแรก ก็คราวนี้ พวกเราไม่กลัวหรอกครับ ไออาถรรพ์ป่า พวกผมกลัวพวกที่มันลักลอบขนยาเสพติดข้ามแดนมาฝั่งไทยเสียมากกว่า
คุณนะไม่ได้ตอบกลับอะไรไป ได้แต่เพียงยิ้มยิ้มให้แก่คณะลาดตระเวนทั้งสี่คนนั้น
ไม่เอาสักหน่อยเหรอครับพี่นะ
หนึ่งในคณะลาดตระเวน เอ่ยขึ้นพร้อมยกยื่นกระบอกไม้ไผ่ ที่มีเหล้าปลาต้มยื่นมาให้ ไม่ละ เชิญพวกน้องๆตามสบายแต่อย่าให้หนักมากล่ะ เดี๋ยวพวกเราต้องสลับกันเฝ้ายามในคืนนี้ เพื่อมีสัตว์ป่ามันเข้ามาในที่พักของเรา
ได้ครับ ไม่เอาก็ไม่เอา
หนึ่งในสี่คนนั้นเปยขึ้น เวลานั้นได้ล่วงเลยผ่านไปประมาณเกือบสองยาม สายลมพัดมาเอื่อยๆผสมกับไอน้ำค้างยามดึกผสานเสียงน้ำไหลจากลำธารที่อยู่ไม่ไกลจากแคมป์ชั่วคราวของคณะเราไปไม่ไกลมากนัก บรรยากาศในป่าภายในคืนนี้นั้นไม่มีสิ่งผิดปกติแต่อย่างใด เฮ้ยไอ้ซัก เอ็งไปเป็นเพื่อนข้าทีวะ ไม่ไหวแล้ววะพวก นายมาหนึ่งในคณะลาดตระเวนเอ่ยออกมาเพราะปวดท้องหนัก ท่ามกลางความมืดภายในป่าดงสมิงดำ ทั้งสองได้เดินฝ่าความมืดออกมา แล้วทั้งนายศักดิ์และนายมาก็เดินมายังต้นลำธารที่อยู่ด้านหลังของแคมป์ไปไม่ไกลมากนัก ในระหว่างที่ตำรวจชายแดนมาได้ทำธุระส่วนตัวอยู่ ส่วนตำรวจชายแดนศักดิ์นั้นก็ยืนดูลาดเลาให้เพื่อนขณะที่ทำธุระส่วนตัว ฉับพลันนั้นทั้งสองก็ได้ยินเสียงร้องขับขายขับคาว่าน่าจะเป็นเสียงของลิงแก่ที่ร้องโหยหวน มันดังเบาๆดูท่าแล้วมันไม่ได้ไกลจากที่ทั้งสองอยู่นี่เลยทันทีที่เสียงนั้นปะทะโสตประสาทมันทำให้ขนลุกขึ้นมาอย่างไม่ได้ตั้งตัว เฮ้ยนี่เอ็งได้ยินเสียงเหมือนกับข้าไหมวะไอ้ซัก เพื่อนที่ทำธุระส่วนตัวอยู่เล่งกระซิบถามออกมา
เออ ข้าคิดว่าข้าได้ยินเหมือนกันว่า เอ็งรีบๆหน่อยได้ไหม นี่มันดูเงียบแปลกๆชอบกลแล้ว
ตำรวจชายแดนศักดิ์กระซิบตอบกลับไป
เดี๋ยวยังไงข้าจะลองเดินไปดูต้นเสียงว่ามันคืออะไรกันแน่ เอ็งก็รีบทำธุระให้เสร็จก็แล้วกัน แล้วถ้ามีอะไรให้เอ็งตะโกนเรียกข้า ข้าจะรีบวิ่งมาหาเอ็ง
ตำรวจชายแดนศักดิ์สำทับไปอีกที เออเออเอ็งก็ระวังตัวหน่อยก็แล้วกัน ว่าแล้วเขาก็คว้าไฟฉายสามท่อนเดินดุมดุมไปทางต้นเสียงที่มาที่หมาโหยหวนในเมื่อคู่ด้วยความที่ตำรวจชายแดนศักดิ์เขาไม่ค่อยเชื่อหรือกลัวเรื่องผีผีสางสางอยู่แล้วคิดว่ามันน่าจะเป็นสัตว์ป่าที่ลงมาหากินน้ำภายในลำธาร ตำรวจชายแดนศักดิ์ เดินไปทางที่ต้นเสียงที่แว่วดังมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงต้นทานน้ำที่มีลักษณะ คล้ายๆเป็นหุบเหวลงไป ผันไฟฉายสามท่อน ก็กวาดไปปะทะกับร่างร่างหนึ่ง มีลักษณะผมสีแดงฝาดแซมขาวทั้งหัว ยาวเลี่ยจนถึงพื้นกำลังหันหลัง มองลงไปตรงทานเหวนั้น แต่ทว่า เมื่อมองดูดีแล้ว ขาของร่างนั้น กลับหันมาอยู่ทางด้านหน้า การแต่งกายก็ดูประหลาดพิกล ตำรวจชายแดนศักดิ์นั้น เพ่งพิเคราะห์อยู่สักช่วงขณะคิดในใจว่า ทำไม มันช่างดูแปลกพิลึกยิ่งนัก ผันทันใดนั้น ร่างกระทบไฟฉายอยู่ก็ได้ทำท่าทางจะเดินมาด้านหน้าในท่าทางที่พิลึกกึกกืออย่างที่สุด จนทำให้เขา ต้องผงะถอยร่างออกมาเพื่อที่จะตั้งตัว ผันก็สังเกตเหมือนในมือของร่างนั้น ถืออะไรบางอย่างไว้ในมือมันได้ส่องประกายสะท้อน เล่นกับแสงไฟฉาย จนสะท้อนเข้ามาในดวงตาของตำรวจชายแดนศักดิ์ร่างนั้น มันท่ายื่นออกมาให้ตำรวจชายแดนผู้นั้น เอาไหม ข้าให้ น้ำเสียงที่ได้ยิน นั้นมันดังแว่วมาจากสายลมเสียมากกว่า แต่ทว่ามันชัดเหมือนพูดก้องอยู่ในโสตประสาทเหมือนถูกมนต์สะกดจิต หรือดลจิตดลใจอย่างไรมิรู้ ตำรวจชายแดนศักดิ์ค่อยเดินปีตรงไปยังร่างนั้น เสมือนต้องมนต์สะกดอยู่ เมื่อตำรวจชายแดนศักดิ์เห็นร่างนั้น ถนัดชัดเจนขึ้น ตอนเมื่อเดินมาถึงใกล้ๆกลิ่นสาบของคาวเน่า ลอยเตะจมูกเข้ามาอย่างจัง จนทำให้ ตำรวจชายแดนศักดิ์นั้น ฝืนคืนสติกลับมาได้ แต่ก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นร่างที่ยืนอยู่ตรงหน้าในขณะนี้ ใบหน้าเลี้ยวแหลมที่เต็มไปด้วยเมือก พร้อมไหลขนขึ้นเต็มใบหน้า เมือกที่หยดย้อยพร้อมกับกลิ่นสาบคาว ทันทีที่มองผ่านผมสีแดงเข้าไป ที่ใบหน้านั้นพันตำรวจชายแดนศักดิ์ ก็ไปสะดุดกับวัตถุบางอย่าง ที่คล้ายกับก้อนหินใหญ่หน่อยไปทั่วบริเวณ สมบัติข้าเอาไหมล่ะข้าให้ ร่างนั้นเอ่ยแว่วมาอีกครั้ง ในขณะท่ามกลางความมืด ในป่าดงสมิงดำ เขาได้กวาดไฟฉายไปดูบริเวณโดยรอบนั้น เขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง มันเป็นก้อนทองคำบริสุทธิ์ละเกะละกะ เต็มบริเวณพื้นที่นั้นไปหมด ทันทีนั้น ความโลภเข้าครอบงำตำรวจชายแดนศักดิ์อีกครั้ง ทั้งที่ไม่ได้สำเนียกเลยว่า สิ่งที่เห็นอยู่นั้น มันคืออะไรกันแน่
แล้วนี่มาทำอะไรมืดค่ำดึกดื่นอย่างนี้กันล่ะ
ตำรวจชายแดนศักดิ์ถามด้วยความสงสัย ร่างนั้นไม่ได้ตอบโต้อะไรกับเขาอีก ผันหันล่างกลับไปที่เหวน้ำตกอีกครั้ง พร้อมหย่อนเหมือนคันเบ็ดลงไปที่หุบห้วยนั้น ตอนนี้ตำรวจชายแดนศักดิ์ไม่สนใจอะไรอีกแล้ว รีบทยอยโกยเก็บก้อนทองบริสุทธิ์ที่ตกกระจัดกระจายทั่วบริเวณนั้น โดยที่ร่างที่เหม็นคาวนั้นมิได้สนใจตำรวจชายแดนศักดิ์แต่อย่างใด เมื่อเขาเก็บก้อนทองนั้นเป็นที่เรียบร้อย ก็รีบเร่งย้อนกลับมาหาตำรวจชายแดนมา ซึ่งออกมายืนรออยู่แล้ว นี่เอ็งไปเจออะไรมาวะ สรุปแล้วมันเป็นเสียงอะไรกันแน่ ตำรวจชายแดนมาถามเพื่อน
ข้าเดินไปจนถึงหุบห้วย ก็ไม่เห็นมีอะไร มีแค่ป่าและเขาเท่านั้น
ตำรวจชายแดนศักดิ์ตอบเพื่อน เออ ไม่มีอะไรก็ดีแล้ว เรารีบกลับไปที่แคมป์กันเถอะ สิ่งที่ลี้ลับที่ตำรวจชายแดนศักดิ์จะรู้หรือไม่นั้น เป็นสิ่งที่ตัวเขาเองนั้นที่จะให้คำตอบได้ แต่ตำรวจชายแดนศักดิ์เขาไม่คิดที่จะเล่าเรื่องดังกล่าวให้แก่ชาวคณะฟัง เพราะเนื่องด้วยกว่าจะรู้ความลับเรื่องก้อนทองคำปริศนาที่เขานั้นได้เจอนั่นเอง